คุณหนึ่งนะฮะมาพูดคุยกันหน่อยเมื่อสักครู่นี้ตอนเช้าช่วงเช้าเนี่ยก็พูดกันไปแล้วแหละว่า ห้าจี เราจะได้ใช้กันสักประมาณตอนไหนแต่เนี้ยอยากจะเน้นย้ำถามอีกหนึ่งทีนะครับตอนนี้เอาแบบกลมๆจริงๆเลย ปลายปีนี้หรือว่าอย่างเร็วที่สุดเนี่ยเราจะได้ใช้ ห้าจี กันเมื่อใดหรือว่าจริงๆมันเริ่มใช้ได้แล้วครับ
ก็สำหรับในตัวของ ห้าจี อะนะครับ อย่างที่เมื่อเช้าอะครับก็คือว่าณวันนี้เนี่ยก็เริ่มมีการให้บริการ ห้าจี อะในบางส่วนแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนจะได้ใช้งานเต็มรูปแบบไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับทางผู้ให้บริการนะครับ เขาจะออกแบบดีไซน์ของเขาอะครับ แต่ว่าคาดการณ์ว่าประมาณปีหน้าปีหน้าครับ
อืม ครับ
ปีหน้าก็น่าจะได้แบบ เกือบจะเต็มรูปแบบแล้วอะครับผม
อ่าก็มีทดลองเริ่มใช้ในผู้ให้บริการบางแห่งแล้วใช่ไหมครับทีนี้ถามต่อเลยพอมันมี
ใช่
ห้าจี มาให้ใช้เนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะเออมันจะราคาแพงขึ้นไหมอ่าผู้บริโภคจะต้องจ่ายเพิ่มเพื่อให้เข้าถึง ห้าจี หรือว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะมาเป็นอีกเหมือนเมื่อตอนที่เราใช้ สามจี เพื่อมาอ่าเปลี่ยนเป็น สี่จี แบบนี้ฮะเราจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นไหมครับคุณมุก
จริงๆต้องขอเรียนอย่างนี้ครับว่าคือทางผู้ให้บริการโทรคมนะครับต้องการที่จะให้ พวกเราทุกคนนะครับเข้าถึงการใช้บริการทุกๆทุกๆทุกๆภาคส่วนเพื่อแบบว่าตอบสนองความต้องการด้านโทรคมนาคมโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ อืม ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยคาดการณ์ว่าก็จะไม่ได้แพงอย่างที่ทุกคนคิดเอาไว้นะครับคือปกติใช่
ถ้าถ้าเกิดสมมุติว่ามองกันกลับกันกับที่ผ่านๆมาเนี่ย
ครับ
คือเผลอๆค่าโทรต่างๆหรือการเข้าถึงเนี่ยมันก็ดูถูกกว่าเดิมด้วยซ้ำใช่ไหมฮะจากเมื่อก่อนเราจะต้องเสียค่าโทรศัพท์แบบอู้นาทีละแบบสองบาทสามบาทอะไรเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นเหมาเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่ง ห้าจี มาก็น่าจะประมาณนั้น
ถูกต้องครับ
อ่าโอเคเรื่องราคาหายห่วงได้เลยเดี๋ยวเขาก็ทำโปรมาหลอกล่อยั่วยวนเราให้ไปเสียเงินอยู่ดี
สนับสนุนครับ
เออสนับสนุนนะฮะอ่ะแต่ถามหน่อยอย่างนี้พอ ห้าจี มันมาพอจะเปรียบเทียบให้เห็นได้ไหมว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามันเร็วกว่า สี่จี เนี่ยมันเร็วกว่าแค่ไหนแล้วมันทำอะไรได้บ้างไอ้ ห้าจี ในชีวิตประจำวันแล้วแบบไม่ต้องแบบขั้นอุตสาหกรรมหรือการรักษาทางการแพทย์หรือว่าต้องใช้ในการควบคุมรถยนต์พาหนะเนี่ยฮะเราเนี่ยในฐานะที่เป็นแค่ user เนี่ยไม่ได้ developer อย่างเงี้ยครับเราจะใช้อะไรจากมันได้มากน้อยแค่ไหนครับ ใช้ในวงการไหนบ้าง
ก็สำหรับ ห้าจี อะนะครับถ้ามันจะเร็วแค่ไหนอ่าถ้าจำได้สไลด์เมื่อเช้าอะครับที่เราอ่าที่ได้มีการยกตัวอย่างเนาะ
ครับ
สามจี
อืม
สี่จี แล้วก็ ห้าจี อะครับคือความเร็วที่เราจะได้เห็นน่ะอย่างแน่นอนนะครับว่าตัวของ
ครับ
สี่จี เองเนี่ยในการดาวน์โหลดหนังเนี่ยที่เราได้ยกตัวอย่างนะครับดาวน์โหลดหนัง
อืม
สอง ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ นาทีนะครับส่วน ห้าจี เนี่ยจะอยู่ในหน่วยของวินาทีประมาณ สาม วินาทีอันนี้
หนังสองชั่วโมงดาวน์โหลดเพียงแค่สามวิอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โห
กระพริบตาเลยนะครับ
อ่า
ทีนี้แล้วในส่วนของผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยแล้วจะสัมผัสรายได้จาก ห้าจี
อืม
สิ่งแรกที่เห็นก็คือความเร็ว เราจะเปิดตัวตัวของ Facebook หรือ YouTube เนี่ยเร็วขึ้น
ก็ชึบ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 เลย
ใช่เร็วขึ้นหนังเราก็จะสัมผัสประสบการณ์ที่มันคมชัดขึ้น
ครับ
อ่าซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ดูหนังที่ว่าเราเราว่าชัดแล้วมันอยู่ที่ สี่ เค
สี่ เค
อ่าแต่พอมี ห้าจี เข้ามาปุ๊บเนี่ยเมื่อความเร็วมันเร็วนะครับมันก็สามารถที่จะทำให้ความละเอียดที่เราได้เห็นน่ะมันชัดยิ่งขึ้นเป็น แปดเคครับ
อืมแปด เค
ใช่ครับ
สี่ เค ว่าชัดแล้วเห็นหยดน้ำกระจายเส้นผมปลิวไสว แปดเค
ใช่
นี่ก็เห็นยันเป็นโมเลกุลสีผมงี้ไปเลยเหรอฮะ
<laughs> ใช่
เหรอ
มันจะคมชัดกว่านั้นเลย
งั้นหมายความว่านอกจากจะเสียเงินเพื่อใช้ ห้าจี แล้วเราต้องเสียเงินซื้ออุปกรณ์ที่มันจะต้องแสดงผลให้ได้ถึง แปด เค ด้วยเหรอฮะ
คือเมื่อต้องต้องยอมรับอะครับเมื่อว่าอ่าเทคโนโลยีมันมีเข้ามาเนาะ
อืม
อุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่ณวันเนี้ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่ามันจะไม่ตอบโจทย์
อืม แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ไหม
มันใช้งานได้ครับมันจะไม่
อ่า
ถ้าเราอยากได้ความแบบคมชัดแบบเห็นแบบแม้กระทั่งแบบเงาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันเนี้ยอาจจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ครับ
เนาะมันจะมีคนแบบไหนที่อยากเห็นเงาในหนังขนาดนั้นเนาะ
<laughs> คือมันเป็นอรรถรสครับบางทีเราเราดูภาพยนตร์เนี่ยเราเราว่าเห็นรายละเอียดบางอย่างอะไรเงี้ยที่แบบบางคนเขาชื่นชอบอย่างนั้นจริงๆอ่าเป็นวิวเป็นบรรยากาศ
อ่าอ่าอ่า อืมอืม อืม มันก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าสุนทรียะในการรับชม
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่ะทีนี้ถามต่อเลยพอ ห้าจี มามันจะมี หกจี เจ็ดจี แปดจี ให้เราได้ตามได้ใช้อีกไหมฮะ
จริงๆต้องจากที่ตอนเช้าที่พูดไปเบื้องต้นนะครับว่าตั้งแต่ยุค
ครับ
หนึ่งจี ถึง ห้าจี ใช่ไหมครับ
อืม
จริงๆทิศทางและแนวโน้มของการพัฒนาเทคโนโลยีอะครับก็จะมีทิศทางที่จะพัฒนาเพื่อรองรับบริการแอปพลิเคชันที่มัน หลากหลายมากขึ้นตอบสนองความสะดวกสบายในชีวิตของทุกคน
ครับ อืม
มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ่ายังไงก็มีแน่นอนแต่ในอนาคตเขาจะเรียกเป็น
ก็ครับ
หกจี ไหมฮะหรือว่าจะไปเปลี่ยนชื่ออีกหรือว่ามันเป็นมันก็ต้องตามขั้นอยู่แล้ว
อันนี้ก็อาจจะเป็นของอ่าทุกๆทุกๆสิบปีอะครับของการทุกๆสิบปีเราจะเห็นเราจะเห็นเปลี่ยนชัดเจนใช่ไหมครับตั้งแต่ที่บรรยายไปในภาคเช้าอะครับ
ทุกๆสิบปี อ๋อ ครับ อืมอ่ะเดี๋ยวมีแน่นอนแต่ตอนเนี้ยตั้งตารอ
ตอนนี้ขอให้ทุกคนแบบว่าตั้งตารอกับ ห้าจี
ตั้งตารอแล้วก็เก็บเงินซื้ออุปกรณ์ที่มันจะรองรับ ห้าจี
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะนั่นก็คือเรื่องของ ห้าจี ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของอ่าพวกสายต่างๆนะฮะสายระยงระยางที่เราเห็นเนี่ยพอมันเป็น ห้าจี แน่นอนผมต้องบอกงี้คือบ้านใครที่อยู่ในเมืองใหญ่หรือว่าอยู่ในในหัวเมืองหรือไม่ต้องในกรุงเทพเนี่ยก็มักจะรำคาญกับพวกสายส่งสัญญาณใช่ไหมฮะทีนี้ถามก่อนว่าถ้าเกิดมันมี ห้าจี ขึ้นมาไอ้สายเคเบิลอะไรพวกนี้มันยังคงมีอยู่ไหมหรือว่าด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยเราจะส่งแบบด้วยสัญญาณไร้สายขึ้นไปใน tower สูงๆแล้วยิงสัญญาณมันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมฮะ
คือจริงๆอะครับว่ามันจะต้องต้องเรียกว่ามันต้องทำงานร่วมกัน ต้องทำงานร่วมกันเพราะว่าเทคโนโลยี ห้าจี นะครับมันเป็นส่วนมากจะเป็นรองรับของการใช้บริการโทรศัพท์มือถือ
ครับ
แต่เทคโนโลยีที่เป็นสายนะครับก็รองรับพวกระบบ Wi-Fi
อ่าพวก fiber optic
อ่าใช่ไหมครับ ใช่ครับที่แบบว่าอย่างเช่นสายแลนตรงหรือว่าวิ่งที่เป็น Wi-Fi กระจายกัน
อืม ยังไงก็ต้องใช้สายอยู่
ยังไงก็จะเป็นการทำงานร่วมกันนะครับต้องเรียกว่าทำงานยังทำงานร่วมกัน
ครับ อ่าทีนี้มีคุณผู้ชมถามมา
ครับ
ว่าไอ้พวกสายที่ระโยงระยางอะไรพวกเนี้ยฮะบางทีมันก็เกะกะนะทัศนวิสัยไม่พอบางอันเนี่ยมันก็ห้อยลงมานะก็มีข่าวออกประจำเลยอุบัติเหตุจากสายเคเบิลจริงๆแล้วพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะคนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยเป็นใครเพราะว่าคนก็ชอบโทรมาที่สำนักงานกสทชให้ไปดูสายนู่นหน่อยหน่อยคือบางทีกสทชก็บอกว่าอ่ะก็ต้องไปแจ้งแต่นี่จะแจ้งกับใครเนี่ยนะถ้าเกิดสมมติว่ามันมาแถวบ้านผมเนี่ยสิ่งแรกที่ผมจะต้องทำเมื่อเห็นสายระโยงระยางที่มันเกะกะถนนเกะกะการใช้ชีวิตเนี่ยต้องติดต่อใครครับ
ก็ขอเรียนอย่างเงี้ยครับว่าก็คือถ้าหากว่ามีปัญหานะครับก็สามารถตามภูมิภาคครับสำนักงานเขตภูมิภาคอย่างเช่นที่จันทบุรีอะครับก็สามารถแจ้งปัญหาการสายระโยงระยางได้ที่สำนักงานเขตภาคหนึ่ง
อืม ครับ
หรือถ้าสะดวกที่สุดก็คือโทรมาที่เบอร์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์
หนึ่งสอง ศูนย์ศูนย์ใช่ครับ
แล้วเราจำเป็นต้องไปแจ้งกับอ่าสมมุติว่าเพราะว่าอยู่บนเสาเนี่ยเราไม่รู้ใช่ไหมฮะว่าใครเป็นเจ้าของก็ต้องก็ต้องแจ้งให้สำนักงานกสทชเนี่ยลงมาตรวจสอบให้
ครับ
ว่าใครเป็นคนดูแลสายเส้นนั้น
ครับ
อ่าแล้วเรามีสิทธิ์ไหมแบบมันเกะกะหน้าบ้านฉันน่ะฉันไปพันเองยกเองม้วนเองเงี้ยแล้วผิดกฎหมายไหมฮะ
อ่า
คือถามว่าผิดกฎหมายไหมเออผมว่าสิ่งแรกควรมองความปลอดภัย
อ่า
คือเราไม่รู้ว่าสายเส้นนั้นอ่ะมันมีไฟฟ้าไหมหรืออะไรอ่าถ้าสมมุติว่าเป็นในส่วนของแจ้งทางสำนักงานกสทชเนี่ยเราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันจะปลอดภัยกว่ากับประชาชน
อ๋อ ครับ อ่าดังนั้นเห็นปั๊บถ่ายภาพไปก็ได้ใช่ไหมฮะแล้วก็ส่งไปทางอีเมลของสำนักงานกสทชหรือจะโทรมาให้คนลงมาดูดีกว่า
ใช่ใช่ สองศูนย์ศูนย์ใช่
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ก็ได้ดีกว่าไปนั่งหยิบเอง
ถูกครับ
ใช่ครับ
ไปม้วนเองเดี๋ยวก็อาจจะได้ย้ายที่ไม่ได้นอนบ้านแล้วไปนอนโรงพยาบาลแทนอย่างนี้ป่ะฮะ
ครับ
เอออ่าโอเคนี่ก็เป็นความรู้ใหม่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงหน้าบ้านใครมีอะไรที่เกะกะเป็นสายไฟสายอะไรก็ดีทางที่ทั้งสองท่านแนะนำคืออย่าไปจับเองนะฮะให้คนที่เขาดูแลในจุดๆนั้นเนี่ยมาดูแลแทนเราแจ้งไปได้ที่สำนักงานเขต
ใช่ครับ
ของแต่ละที่ที่ท่านอยู่
ครับ
ใช่ครับ
หรือว่าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ก็ได้ครับโทรฟรีตลอดครับ
อ่า เอาล่ะครับอ่ะนั่นก็คือเรื่องของโทรคมนาคมและการวางแผนที่กำลังจะเป็นรูปธรรมขึ้นทีนี้ต้องมาคุยกับผอ.บีนะครับในเรื่องของสิทธิผู้บริโภคบ้างเมื่อสักครู่นี้ได้พูดถึงอ่าเขาเรียกว่าข้อดีของนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เราจะได้ใช้ทีนี้มากันที่สิทธิของผู้บริโภคบ้างนะครับการใช้บริการโทรศัพท์มือถือบริการโทรศัพท์บ้านบริการโทรศัพท์สาธารณะและอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีเรื่องไหนบ้างนะครับที่เราจะต้องรู้ถึงปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วส่วนมากปัญหาที่ร้องเรียนมาในพวกโทรคมนาคมที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้มีเรื่องไหนบ้างครับพี่บีครับ
ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะคะ เมื่อตอนสักช่วงสายๆนะคะพันเอกวิรชาติก็ได้บรรยายแล้วก็อธิบายให้คำนิยามไปแล้วว่าบริการที่อยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานกสทชเนี่ยก็มีสี่ประเภทนะคะ ก็คือบริการโทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์สาธารณะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะ
ครับ
ทีนี้บางท่านอาจจะยังมีความสับสนระหว่างบริการกับอุปกรณ์นะคะ
อืม
บางทีคิดว่าเป็นส่วนเดียวกัน แต่เราต้องแยกนิดนึง
บริการกับอุปกรณ์ต้องแยกกัน
ต้องแยกกัน เช่น มือถือกับบริการมือถือมันไม่ใช่ตัวเดียวกัน
อ่ามือถือก็คือเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ย
ก็คือใช่ แต่บริการก็คืออย่าซิมซิมโทรศัพท์
นะ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่ปัญหาการร้องเรียนในเรื่องของบริการเนี่ยก็จะอยู่ในการกำกับดูแลของกสทชนะคะ
ครับ
เช่น สมมุติว่าได้รับเอ่อได้รับคุณภาพการให้บริการไม่ตรงตามที่โฆษณาไว้
หมายถึงอันเน็ตเร็วไม่พอเท่าที่คุย
เน็ตเร็วไม่พอเน็ตบอกว่าจะได้เท่านี้ได้ปริมาณความเร็วเท่านี้แต่วันเอาเข้าจริงเนี่ยได้ได้น้อยกว่าที่โฆษณาไว้อย่างเงี้ย
ครับ
ก็สามารถร้องเรียนที่สำนักงานกสทชได้
อ่าแต่ถ้าโทรศัพท์พัง
นะคะ ถ้าโทรศัพท์พังอันนี้ก็จะต้องเป็น
ไปซ่อม
ไปซ่อม <laughs> ไปซ่อมนะคะหรือกรณีที่บอกว่าโทรศัพท์มีคุณสมบัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ปรากฏว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ย
เออ ทำไม่ได้
เป็นคุณสมบัติที่ต่ำกว่าที่โฆษณาอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสคบที่จะเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้
อืม ก็ต้องแยกกัน
ถูกต้องค่ะ
แต่คือคนก็ยังเข้าใจกันผิดส่วนมากว่า
ว่าเป็นเรื่องเดียวกัน
ทุกอย่างเอามาสำนักงานกสทชให้หมด
ใช่ ใช่ค่ะจริงๆอ่ะถ้ามาถ้ามาที่เราทั้งหมดเนี่ยเราก็รับนะคะแต่ว่าเราก็ต้องส่งต่อไปที่สคบอยู่ดี
อืม แล้วก็แนะนำไป อ่า
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สมมติว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องโทรศัพท์เนี่ยการที่เราร้องตรงไปยังสคบมันก็จะมีความรวดเร็วกว่า
อ่า
นะคะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องของเรื่องการให้บริการ
ค่ะ
ที่รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมอ่ะอันเนี้ยวิ่งมาหาเราเลย
ถูกต้องอันนี้เป็นถูกต้องค่ะที่สำนักงานกสทชก็จะรับไว้ถูกต้องค่ะ
ก็จะไม่เสียเวลา ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้ในเรื่องของขั้นตอนในการรับพิจารณาหลายๆคนบอกว่าอ่ะทีเนี้ยพอมันอ่ามันเรียกร้องได้หรือมันแจ้งได้ระยะเวลาในการดำเนินงานมันนานไหมฮะมันต้องอิงจากอะไรฮะ
คือจริงๆแล้วเราก็จะมีเราก็มีกรอบการดำเนินงานของเราไว้ชัดเจนนะคะ ก็คือว่ากรณีที่ท่านรู้สึกได้รับความไม่เป็นธรรมแล้วก็ร้องเรียนมานะคะ
ครับ
กรณีนี้ก็ต้องเรียนว่าเราจะนับจากวันที่ท่านได้จัดส่งเอกสารหลักฐานครบถ้วน
อืม
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดของบัตรประชาชนของผู้ร้องนะคะ รายละเอียดของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เอกสารหลักฐานเพิ่มเติมที่ที่จำเป็นต้องมีนะคะ
ครับ
เมื่อเอกสารครบถ้วนแล้วเนี่ยเราก็จะดำเนินการทำเรื่องดำเนินการแจ้งเรื่องร้องเรียนนะคะไปยังผู้ให้บริการที่ที่ท่านประสบปัญหา
ครับ อ่า
นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักการก็คือจะไม่เกินสามวัน
สามวันเนี่ยคืบหน้าแล้ว
สามวันเนี่ย สามวันเนี่ยผู้ให้บริการจะต้องแจ้งข้อมูลกลับมาที่เรา
ครับ
แล้วเราก็จะรีบรีบดำเนินการส่งเรื่องกลับไปให้ท่านว่า
อืม
เพื่อที่ที่ท่านจะได้ทราบว่าปัญหาที่ทางผู้ให้ให้บริการเนี่ยท่านเขาได้อธิบายเนี่ยหมายถึงอะไรเพราะฉะนั้นโดยเบ็ดเสร็จเนี่ยก็เต็มที่ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ท่านจะต้องทราบความคืบหน้าแล้ว
ครับ อาถามอย่างนี้จากปัจจุบันนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี้ยฮะเรื่องร้องเรียนประเภทเนี้ยมีเข้ามาหาสำนักงานกสทเยอะไหมฮะ
ค่ะ จริงๆเข้ามาทุกวันค่ะ
เหรอฮะถ้าบอกเป็นเคสเป็นเลขจำนวนได้ไหม
ใช่ค่ะ จริงๆเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีหลายเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส เอ่อกวนใจที่ไม่ได้สมัครอย่างเงี้ยนะคะหรือการคิดอัตราค่าบริการที่ไม่ถูกต้องเช่นทางรู้สึกว่าได้รับได้รับค่าบริการเกินจริงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือกรณีเช่น
อืม ครับ
เอส เอ็ม เอส กินปลาอันนี้ก็พูดไปแล้วนะคะหรือกรณีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการยกเลิกสัญญาการให้บริการ
อ่านี่เข้าเรื่องเลยอ่ะทีนี้เนี่ยผมเองอะเคยประสบแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีความรู้ยังไม่ได้ทำงานกับสำนักงานกสช.
ค่ะ ค่ะ ค่ะ